สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแพะแสนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาเรื่องหยังวะติ เลยาบ่เว้าเรื่องพุ่มไม้นำเขาเจ้าติ โอ้ย บ่กล้าเว้าดอกพี่น้อง พุ่มไม้มันเป็นคำต้องห้ามตั๊ว บ่แม่นเพิ่นจดลิขสิทธิ์ละบ่ สวัสดีวันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุข แฮปปี้แฮปปี้เด้อ อันเห็นอีแม่ลำบากทำไร่ทำนาก็ไปขายถิ่มให้มันเบิดพี่น้อง เพิ่นสิบ่ได้ลำบากเนาะ เออ นั่นล่ะจ้า เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ไปขายออก เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ไปขายเอาโลด เอามาลาบ แม่นบ่ล่ะ น่ารักน่ารัก ขำๆ พี่น้อง มาเว้าเรื่องหยังวะติ เว้าเรื่องดาราสาว ดาราสาวแหม พาลูกเขยไปไหว้แม่ ไปไหว้แม่อยู่ธาตุ ไปไหว้แม่อยู่ธาตุจ้า แต่ว่าโตลูกนาง นางอาจสิลืมไปหรือเปล่าว่าโตลูกนางก็ต้องการแม่คือกันเด้จ้า ลูกชายก็คืออยู่ กทม. ลูกสาวก็คือเอาไว้นำป้า ป้าก็พาไปนอนในรถในเรือ ว่าไปรวย อัน ว่าไป เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ถ้าบ่พร้อมก็ไปคืนพ่อเขา เท่านั้นตั๊ว แม่นบ่ล่ะ อันรู้อยู่รับบทบาท รับบทบาทเป็นลูกที่น่ารัก เป็นลูกที่น่ารัก แต่คุณแม่ก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้วเนาะ บ่ได้ว่าดอกพี่น้องก็เข้าใจอยู่ ผู้ใดสูญเสียมามีอิหยังจั่งใดก็ซ่างก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าบางครั้งบางคราวก็ เขาก็เป็นกระแส ก็อย่าเฮ็ดให้เขาอันนี้ อันนี้ ไปไหว้ก็ได้ ไปตะมุตะมิก็ได้ ก็เฮ็ดให้เขาเว้าให้เขาเห็น เอาเป็นความเป็นจริง ในเมื่อเธอยังพร่ำเพรื่อหาแม่เธอ แล้วลูกเธอสิบ่พร่ำเพรื่อหาเธอติสาวหญิง เออ อีหยังฉันก็เห็นอันคุณยายเธอ คุณอาเธอออกมาโพสต์อยู่ว่า อันถามว่า น้องหล่อไหม น้องบอกว่าไม่ ถามว่าปะปี๋หล่อไหม ปะปี๋บอกว่าไม่ ใครหล่อลุงจุดจุดจุด ว่าซั่น อันอีถามน่ะก็สาระแนเด้อ เป็นผู้เฒ่าซื่อๆ เฒ่าบ่จักความ สิไปถามเฮ็ดหยัง ยัดเยียดความสำคัญให้เด็กน้อย ถามว่ามันผิดบ่ สิถามว่าเด็กน้อยว่าหล่อบ่สวยบ่ มันไม่ผิดค่ะ มันบ่ผิด แต่ว่าเจ้าก็ต้องเข้าใจว่าเด็กน้อยวัยนี้น่ะ เขามีพ่ออยู่ พ่อเขาก็ดี บ่แม่นพ่อเขาบ่ดี เพียงแต่เธอบ่ชอบเขาเอง เธอก็พยายามสิล้างสมองเด็กน้อย อันถาม ถ้ารีถาม บ่อยากให้มันเป็นข่าวเป็นกระแสก็บ่ต้องโพสต์ แต่บังเอิญว่าโพสต์ค่ะ โพสต์แล้วเฮ็ดหยัง โพสต์เปิดสาธารณะ เพราะว่าอยากได้อันยอดไลค์ยอดวิว อยากได้เหรียญ นั่นล่ะ สิมาว่าเลยามึงนั่งเว้าแว่ๆ อยู่นี่ มึงก็อยากได้เหรียญบ่ โอ๊ย เหรียญก็พอปานนั้นล่ะพี่น้อง อย่าเว้าหลาย อัน เว้าเรื่องอันด่าคนนี่ ด่าไปด่ามามันก็ติดเหลือง สิเอาเหรียญมาแต่ไสคะ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดบ่เฮ็ดช่องบ่รู้ดอก ยิ่งพาดพิงถึงคนดีๆ แฮ่งเหลืองปั๊บโลด เขียวอยู่เทื่อแรก จักหน่อยก็เหลือง เหลืองก็เหลือง นะจ๊ะ บ่ได้สนใจ นวดแขก 2 ชั่วโมงได้เงิน 100 พุ้น ว้าย เว้าซื่อๆ นี่แหละจ้ะ บ่เว้ามันก็คาใจ มันคันแข้วตามประสาสายเผือกเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็อยากอันเว้าอยู่ แต่ว่าก็จักสิเริ่มจั่งใด อยากสิเว้าเริ่มจั่งใด ทีแรกข้อยก็นั่งฟังคือหมู่เจ้านี่แหละจ้า บาดนี้ข้อยก็เนาะ ก็ว่าซั่นดอก ข้อยคือคันแข้วแท้เด้ ว่าซั่น ข้อยคือคันแข้วแท้ ข้อยอยากเว้าเด้ ว่าซั่น ข้อยก็คนผู้หนึ่งเนาะ ก็สายเผือก เผือกด้วย เกิดมาเผือกบริสุทธิ์เด้นี่ อาจารย์ตีนว่าเผือกบริสุทธิ์ ตื่นมาอยากเผือกโลด เผือกเรื่องชาวบ้านนี่ เผือกแล้วก็ไปทำงาน เผือกแล้วกินข้าวแซ่บนอนหลับ เผือกบ่ได้มีพิษมีภัยดอกจ้า เผือกเว้าสู่หมู่ฟังซื่อๆ นี่ล่ะ อยากแสดงความคิดเห็นที่มันดังหน่อยเนาะ ไปแล้ว มาเว้าส่ำนี่ล่ะจ้า หาสาระหยังบ่ได้ดอก นะคะ สิไปหาข้าวสู่ลูกกินละจ้า มื้อนี้มา เสื้อทีมโครเอเชียเต็มที่นะ ของตัวเองนะเด้ พุ้นเด้อ เลยาพุ้นเด้อ มีป้ายเลยาพุ้นเด้อ เสื้อเจ้าของเด้อจ้า โอเคจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย